แหมผ่านไปได้ครับ สามเจ็ดศูนย์ปะทะแคมารู
Hellcat.
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง No$sy ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Gear Club True Racing กันนะครับ เป็นเกมรถ ที่แบบว่าเนี่ยแบบนี้นะครับ เป็นเกมรถที่แบบว่าสามารถแต่งรถได้อิสระด้วยนะครับ อ๋อใช่ โอเคครับ ที่ข้อความขึ้นนะ ผมใช้ Google Play Games ด้วยครับด้วยนะครับ โอเค โอเคครับ ผมได้มาได้มาอยู่ในรถคันนี้นะครับ นิสสัน สามเจ็ดศูนย์ สี่ จาก เจ็ดศูนย์ แซด โอเคครับ จูนรถหน่อย ไปกันเลยครับ ป้าพูดสวยครับ ปิดเสียงหน่อย ปิดเสียงหน่อย เฮ้ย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  ได้ เกิดได้ที่สามแล้ว จะได้ที่หนึ่งแล้ว เอ้า ปาดหน้าทำไมวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปาดหน้านี่ โอ้โห ปาดหน้ากัน กี้โกงชะมัด ชอบโกงจัง โอ้ย เบรกไม่ทัน เบรกไม่ทัน โอ้ ผมยังมือใหม่ <laughs> เกมนี้โคตรมันมาก ผมใช้ฝีฝีมือที่ว่าที่ผมเคยเล่น Real Racing สาม มาครับ โอ้โห สนามกูด โอ้ย ระวังแหกโค้ง เอ้ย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  อันนี้นิดเดียวครับ นิดเดียว นิดเดียวจะแหกโค้งแล้ว โอเค เข้าใน checkpoint อีก บิดไปด้วยโอ้ย ถ้าลงจากสะพานเนี่ยผมคิดว่าตายอยู่ตายสถานเดียว ต้องแตะเบรกด้วยโอ้โหโอ้ โอ้ย เกมนี้ถ้าเล่นแรกๆก็แบบนี้นะ กี้แหกโค้ง มันก็จะชอบแหกโค้งโอ้โหโอ้ ได้ที่หนึ่ง ตอนนี้ได้ที่หนึ่งนะอย่าแพ้อย่าแพ้ อย่าแหกโค้งเด็ดขาด แหกโค้งแสดงว่าผมแพ้ ผมเคยรวมมาครั้งแล้วแต่ว่าผมอ้าวจูนจูน น่าจะโดนซ่อมใหม่เลย <laughs> ทำเวลาได้ดีเลยเชียว ตอนนี้ครับ คงที่นะครับตอนนี้ ร้อยแปดร้อยเก้า สองร้อยครับโอ้โหคันนี้สองร้อย สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง checkpoint เยี่ยเยี่ยเยี่ยไอ้ไอ้ ตอนนี้โอ้ พอได้ลุ้นกัน เข้าโค้งแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เบรกก็ได้ โอเคก็ด่านไป สี่นาทีกว่าๆ โอ้ได้ที่ ได้สามดาวครับ โอเค โอ้โห โอเค มันก็โอเคนะนะครับผม ได้ร้อยสามเจ็ด เอ วัน กระดาษจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆครับ Trial Trial หนึ่ง Reward ครับ โอ้โห ได้เลเวลสองครับตอนนี้ เลเวลสองครับ โอ้ได้สิบทองคำ โอเค ตอนนี้มาที่หน้าแต่งรถแล้วนะครับผม ผมจะมาเอาสปอยเลอร์ก่อน อ่ะ สปอยเลอร์แบบนี้เหรอ สวยไหมวะ ผมน่า น่าจะสวยแหละผมว่า อ่า เอาแบบนี้ดีกว่า สวย install โอ้ถ่ายรูปหรือเปล่า โอเค เดอร์บี้ แข่งกันครับ ของผมโหลดได้มาแล้วสองกิก มาดูวิวรถผมกันนะครับ ตอนนี้ วิวรถผม ย้า แบบนี้แหละสวยเลย นั่น โอเค ไป ไปเลยนะครับตอนนี้ เตรียมซิ่ง เอ้ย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  อย่าเรื่องตั้งแต่ต้นเกมนี่ สตีฟ สตีฟ เหี้ย กันหน้าผมรู้จักชื่อ โอ้กิม แซงได้นะ สตีฟ แซงมึง เนี่ยเนี่ยอ๋อ อัด อัดตูด อืม จน จน ไอ้เหี้ย จน จน กล้าจนผมก็จน ผมก็จนด้วย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โกง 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 มาเต็มที่ โอ้โห โค้งแบบนี้น่าดิฟนะ โอ้โห ดิฟไม่ได้ โอ้ย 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 จน จน โดนจนแล้ว ผมว่ามีคันหนึ่งตามผมมาติดๆ ใกล้ไอ้ ไอ้ที่สองนั่นแหละ <laughs> โอเคครับ ชนะไปได้ สามดาวอย่างเช่นเคยนะครับ โอ้ย เงินก็ได้มากขึ้น โอ้โห จากที่หกกลายมาเป็นที่หนึ่ง โอ้โห โอเค มาดูกันนะครับเกมนี้ อ๋อ ต้องแข่งอีกครั้งหนึ่ง โอเค โอเค ไปกัน ไม่เสียเวลา นี่มันคือสนามอะไร น่าจะเล่นคนเดียว ก็มาเนี่ยครับ คนเดียวก็ โอ้ย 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 ตามเอ็กเทค รถผี รถผี ผีหลอกกูหรือเปล่าวะ <laughs> เช็คพอยอยู่ข้างหน้า ต้องแซงมันให้ได้ สับ มันจะเล่นยากนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยก็คือว่าเป็นรถผีครับ สองก็คือผมดูไม่เห็นนะครับ ถ้าจะดูเห็นก็ดูจะได้จากแผนที่ แม่แม่แกแซงได้หรอก ขับสบายสบายชิวๆนะครับ ไปทางลัดดีกว่าตามจริง โอ้ไม่ใช่มันไม่ใช่ทางลัด โอ้โหทางวนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมโคตรงงเลยครับเมื่อกี้ สิ่งเด็กก็ไอ้โค้ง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 เอ้ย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 ไหนนิดเดียว ซัดโค้งครับจังหวะนี้ไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้ครับซัดโค้งจ้าไม่ทันโอ้ยชนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาเลยครับ เส้นใจอยู่ข้างหน้า สองนาทีกว่า สามดาวอย่างเช่นเคยครับ รถก็เริ่มพังไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคมารับของขวัญกัน เอ้ย ของขวัญยังไง ใช้เกียร์ ทำชุดเกียร์ใหม่ มาอยู่กับโจน่ารถผม ผมจะไม่พูดเป็นช่วงๆก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ย ชิบหายนะครับ โอเคย้อนใหม่ reaction โอ้ชนอีก ไม่พ้นตั้งแต่ชนนั่นแหละ ไป แน่ผ่านไปได้ครับ สามเจ็ดศูนย์ปะทะแคมารู เดี๋ยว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  ผมไม่แพ้ไม่แพ้ จะแหกโค้งหลายครั้งแล้วเมื่อกี้ อย่าไล่ไม่ทันเนอะ ไอ้คันหน้าเอ้ย โอ้ย จะแหกโค้งอยู่นะ บอกตรงๆภาพโคตรสวย โอเคนะครับ เข้ามาในถ้ำแล้วตอนนี้ ถ้ำนี้น่าขับผมว่ะ ตั้งตัวไม่ทันเลยแซงมันไม่ได้ โอ้ชนทำไมอ่ะ โอเคเอาตอนนี้ก็แล้วกัน ตั้งตัวไม่ทันเลย โคตรโคตรโคตรไอ้นิดเดียวจะแซงได้แล้ว แซงโคตรยากเลย กลับไปเรื่อยๆ โคตรยากโคตรยาก ไม่เป็นไรได้ที่สองก็ดีแล้ว ดีกว่าได้ที่สี่ โอเครถก็ยิ่งฟังไปเรื่อย <laughs> มีความสำเร็จอย่างมากเลยตอนนี้ ผมจะเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ แต่งไปเรื่อยๆครับ เต็มอีกแล้ว ได้เลเวลสาม แต่วันนี้ครับเลเวลสามแล้วนะครับ โอ้โห แป๊บเดียว โอเค ได้เวิร์กช็อป โอเค ยี่สิบก้อนทองแล้ว ทำอะไรเนี่ย ก็ให้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ โอเคตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับ <laughs> โอ้โหเทือกเขาเอเวอเรสต์ อ๋อ chapter ทั้งหมดนะครับ ในแผนที่ โอ้โห ไม่ต้องให้คะแนน โอเค เขา ได้แค่สี่ ด่านนี้ด่านสุดท้ายครับ รถกูพัง แต่เนี่ยผมว่าน่าจะพังแน่ๆ <laughs> รถกูพังอ่ะครับ <laughs> พังแล้วจะเสือกอะไร พังแล้วก็สมัยได้ แข่งกันครับจังหวะนี้ ต้องให้ได้แชมเปี้ยนชิพแน่ๆ คนที่ไม่ต้องย้อนเวลาก็ได้ ย้อนเวลา คนที่ต้องย้อนเวลาเลยแหละ เกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนได้โคตรอันตรายเลยนะครับ เพราะว่ามันจะย้อนเวลา แล้วก็มันจะขี้โกง ขี้โกงผมนี่ ผมว่าย้อนได้นี่ ย้อนได้ดิ ย้อนได้ ย้อนได้ดีแบบนี้ครับ โอ้โห ขับได้ทีละร้อยกว่า ต้อง read us เส้นใจอยู่ข้างหน้าครับ โอเคครับ ได้ที่หนึ่งนะครับ Tap to Tap of the town ก็คือไปในเมืองครับ โอ้ ได้ตังค์ได้เงินมาก โอ้โห รถปัง นี่นี่ เกมนี้สามารถแต่งรถแบบอิสระได้นะครับ โอ้โอเค ลากมันมาทางนี้ เป็นยังไงอะครับ โอเค ไหนวะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ถึงว่าเกมจะไม่สนุกแต่ว่า มันอาจจะสนุกสำหรับเด็กๆนะครับ ผมก็หวังว่าคงจะเป็นแบบนั้นนะครับ ฝากติดตามช่อง No$sy ครับทีวีด้วยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ มาดูกันเดี๋ยวก็ติดตามนะครับว่าผ่านหน้าผมจะทำอะไรบ้างครับ โอเคครับ